พามาชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องจ้า <laughs> ชมสวนหย่อมเล็กๆ โอ้มันเหลื่อมแดด โอ้แดด เบิ่งบักทั่วพี่น้องจ้า เป็นสวนน้อยๆอยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะ สวยอยู่เด้ <laughs> นี่ ทางบักทั่ว มีทุกอย่างพี่น้องจ้า มีทุกอย่าง ตัวนี้เป็นสุ่มบักบวบ <laughs> สุ่มเฮ็ดเป็นสุ่มเนี่ยนะ บักบวบเครือเก่าเพิ่นตัดเพิ่นตัดเครือเก่ามันออกแล้วก็ปลูกลงใหม่แม่นบ่ เนาะ เออ อืม มีทุกอย่างพี่น้อง มีทุกอย่างเลยนะคะ แตง ผัก อากาศกวางตุ้ง ตัวนี้เป็นสุ่มบักบวบ อือฮึ เป็นตะเบิง มีทุกอย่างจริงๆ บักบวบ อยู่ข้างหน้าเป็นทางเขาเฮือนเพิ่นบ่กระปลูกดอกไม้เป็นแถวเลยพี่น้องจ้า เต็มเลย นี่ก็คือมะเขือ สวยเนาะ เขามาเล่น <laughs> มาเล่นว่าเห็นสวนเพิ่นงามก็เลยขอเพิ่นถ่าย <laughs> งามเนาะ เป็นดอกไม้
มันแนมบ่เห็นหน้าน่ะ
มันแดดเออแม่นอยู่มันแดด อยู่มุมนี้ก็จะเป็นผัก
มันสิเป็นจังได
อยู่มุมนี้ก็เป็นผักพี่น้อง นี่ค่ะ
แก่มัน
ผักสวย สวย อันนี้เป็นทางเข้าบ้านเพิ่น สองสองข้างทางก็เป็นป่าดอกไม้ งามเนาะพี่น้องเนาะงามบ่ สวยค่ะสวยมาก
ก็ดินนี่มาที่เนี่ย ตัวโต ก็ดินนี่ก็คือบักแตง
มีของเก่าขายบ่จ้า
ว่ามีแต่ของห่างมีแต่พัวห่างๆนี่
<laughs> มีแต่ผัวห่างๆ มุมนี้เป็นป่ามะเขือ
บ่เคยถามนะบ่เคยมีคนมาถามจักเที่ยเลยล่ะ
<laughs>
สีขาวก็มีอยู่ค่ะ สีขาวตัวหนึ่งอยู่อันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย
อ๋อเป็นดอกบานชื่น